ครับผมก็ต้องขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก็วันนี้เราจะมาเล่น
ดูดิ
เกมอะไรครับเอาชื่อว่า E E E P หนึ่ง
อี พี หนึ่ง
คุยคุย
เราจำได้ อี พี ที่สี่นะฮะสี่หรือสามวะ
โอเคเดี๋ยวผมขอแก้ไขอะไรบางอย่าง
สี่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  สี่นะฮะจำได้ว่าเป็นสี่เราครับไปครับแหละ
เน็ตแม่งกากนะเนี่ย Wi-Fi นั่นเนี่ย
แต่ไม่ได้อ่านนะ Wi-Fi กู
ทุบพ่อมึงเหรอ
โอ้เยี่ยมอ่ะ โคตรแหลกอะ
กูไม่แหลกเลยซ้ำเนี่ย
ไม่ได้แหลกอะแต่ค้างอะเข้าใจไหมค้างอะ ไม่ได้ค้างดิ
คำว่าไม่ค้างอ่ะ
บั๊กบั๊กเออพูดผิด ทำไมชอบพูดผิดจังเออไม่บั๊กแล้วตอนเนี้ย
ช่างหัวแม่ง ว้าวนี่มันแบบเอาชุดรอดแบบคอมนี่หว่า
เรื่องแก
เล่นโคตรยากเลยเหี้ยแบบคอม
หายเรื่องต้องเล่นในคอมเท่านั้นเลย
เอาทักษะเนี่ยแหละสบายสุด
ใน พี ซี อะถนัดเลย
ในพีซีมึงเสร็จยัง มันอยู่เหมือนเดิมไหม
โอเคในหินธรรมดาถ้าใช้หินแบบนี้ เป็นหินเรียบแน่ หรือไม่ก็เป็นอย่างนี้ เออลืม
บั๊กไง texture pack บั๊กไง
เหรอ
ถ้าเป็นหินเรียบก็ texture pack อะบั๊ก
อ่ะคราฟเรือก็ไม่ได้
เฮ้ยเอาเอากล่องครับวางเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะไม่คราฟ
วางยัง
วางแล้วเนี่ย
วางหรือยังกูยังไม่เห็นเลย
น่ะ
กูตัดไม้อยู่จะเห็นได้ไง
เออ
โอ้ยเหี้ยโดนควายหลอก
ทำไมบ้านกูรวยอะทำไมไหมพ่อผมก็รวยแม่ผมก็รวย
อ๋อกูรู้ กูรู้กูรู้ว่าบ้านมึงรวยอะไรรวยแต่เขือ
รวยแต่ใด
ผวนดิ ลองผวนดูดิเราแต่เขือ ลองผวนดูดิว่าจะได้อะไร
หวนอะไร
ลองผวนด้วยว่าแต่เขือ
รวยแต่เขืออะไร อะไร
เหลือแต่อะไรอะ
แต่อะไร
ไม่รู้อะดิ พ่อมึงเหอะ
โอ้ย
วาง
หวานก็หวานเออ
ไม่แหลกจังวะเนี่ย
<laughs> ทำไมแหลกจัง ไม่ได้แหลกหรอกแต่แจะบัก
โหเฮียกูได้อะไรมากี่อันแล้ว
ทำไมแกอยู่นิ่งอ่ะ
อยู่ตรงไหนไกลแล้วห่างกี่บล็อกวะ
แกอยู่ แกอยู่นิ่ง บักอีกแล้ว โอ้โห เออ เออ
โคตรลื่นอ่ะโห สองคนนี้ก่อนแล้วต่างต่างต่างแม่งลื่นๆนะนะ สบายสบายเลย
ถ้าไวไฟแรงนะถ้าไวไฟแรงกระตุกนะ
ก็ไม่ใช้เน็ตเดียวกันมันมันมันก็กระตุกเลยดิ แล้วเจอกันอ่ะ
ทำไมพี่เน็ตแรง
กูมาเริ่มหายแล้ว
ใช้ก็ได้ เป็น
กูใช้เมาส์แบบแบบเป็นรูปบวกดีกว่า ให้มันเหมือนคอมคืน
หรือว่าเราก็ใช้ได้นะ
เดี๋ยวกูเบื่อกูค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวจะถ่ายกูใส่ไหมไม่ใส่
ใส่มันก็ต้องออกอ่ะค่อยใส่ทีหลัง auto jump ไอแบบนี้โคตรสบาย
Auto jump คือ
ไอ้ว่าไอ้ว่าไอ้ว่าเราเคยเล่นแบบว่าเกมไหมครับเถื่อนปะวะ
อันนี้ปลาแกกดอันนี้ปะ
ไม่ใช่กดตรงรูปมืออะที่ขาวๆอะ ถุงมืออะ
อ๋อมือสีขาวๆอันนี้
แล้วก็กด
อะไรมีอะไรบ้าง
อะไรตรง auto jump แล้วก็อะไรแล้วก็เออลงลงมานิดนึง อันอันหลังจากอันที่มึงกดเลยน่ะ
เนี่ย
เออนั่นแหละ ใช่ไหม
เออใช่ใช่
งั้นกูมันฉลาดหลักแหลม
แหลมฉลาด
รวยแต่เขือเหลือแต่อะไรวะ รวยไง <laughs>
สี่ร้อยแปดสิบ
กล้วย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  ตัดไม่ได้
นะ อย่างนี้มันจะ
กำลังกายให้มันผอมขึ้น
มันจะวางยากหน่อยประเด็น
เย้เด้อโคตรเท่เลย
ใช่
ไอ้เหี้ยกูลืมอัพโหลดคลิปไว้นี่หว่า
ก็ดี ตอนนี้เลือดอาหารโอ้โหเหลือไปครึ่งนึงแล้วอาหาร
กูเหลือเต็มแป๊ะๆ
แกขี้โกงอ่ะ
ขี้โกงเลยวะ
ตีกูก่อน เออแต่มันเขาตีคนอ่ะ
ตายแม่อยากตายแม่ ขี้ขนาดกูแบตเต็มไหมเนี่ยยังรวนเลย เฮ้ยหายแล้วว่ะหายแหลกแล้วว่ะ ใช่ไหม
อ่า เขาก็หายแล้ว
นี่ไงตีได้แล้ว อู้ย
แก
ฮะ
ปรับไปแบบปิดมอนเตอร์หน่อย
ปิดทำไมอะ
รำคาญ หมาไม่เข้าเลย
แม่มึงอะ
สงสัยแล้วตา อันนี้แค่สามทุ่มสิบหกเลยมาทุ่มครึ่ง
ตายตายไปซะมึงอะ เดี๋ยวค่อยมาของ
นะ อย่านะ
เอ้ย
จะตายอย่าช็อตช็อตช็อต
สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า
ช็อตเลย
กูจะขุดดิน
เวลาใช้ไฟมันก็ดีเหมือนกันนะ
ขี้เกียจขุดตรงกลาง จำได้ไหม
แต่มันสู้ยากนิดนึง
นี่ขนาดมันก็สวยนะ
ไม่พูดตรงๆนะมันต่อสู้ยาก
มันก็เอากล่องค้าไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ยกูลืมใส่หูฟัง
มันเป็นอะไรเหรอ
ท่านผู้ชมครับ อัดใหม่ไม่เอาอ่ะไม่ต้องอัดใหม่หรอกนะ
ไอ้เหี้ยกูลืมเบาเสียง
กูก็ลืม
โอเคกูต้องตะโกนแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้ว่ะ
อัดไหม อัดไหม
ตอนนี้หกนาทีแล้วครับผมก็ ไม่ได้เสียก็ขออภัยด้วยนะตอนนี้มันเงียบๆไม่ต้องใส่หูฟังหรอก นอนนอนนอน ตอนนี้มันกำลังเคิมอยู่เราต้องจัดการมัน โจ มองฟ้าทำไมวะ ใครตีมึงอะ
แกอยู่นิ่งๆทำไมอะ
กูอยู่ใต้โต๊ะ
ใต้โต๊ะไหน
ถามพ่ออะ เด็กมันเป็นอีกแล้ววะ
ข้าก็ว่านะ โอเคนะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะพวกผมโหลดเกมซีอีกแล้ววันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft ชื่อว่า อี พี สี่ นะคะทำไมถึงต้องเล่นอย่างนี้ครับเขาบอกไปตั้งนานแล้วนะ ที่ผมมีของอย่างนี้ก็เพราะ เมื่อกี้คลิป ผมลืมใส่หูฟังแล้วก็ ลืมเบาเสียงด้วยแค่นั้นแหละผมก็เลยตัด
ต้องบอกประวัติหรอไหม
อุ้ยแล้วจะมา อะไรนักหนาเนี่ย อะไร
เออได้ ตายเลยมึง
อ่ะเรายังไม่ตาย
ไม่ไม่ไม่มึงบั๊กอ่ะกูตีมึงทีเดียวตายเลยอ่ะ เก็บของก่อน
เฮ้ยของเรายังใช้ได้อยู่
เห็นกูไหมน่ะ
เออ เซิร์ฟ เป็นไรเซิร์ฟมันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เซิร์ฟไม่เป็นไรอ่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไอ้ว่านรถกูนี่มันเทพจริงๆเลยเน็ตกูไม่ได้เป็นนี่หว่ามันเป็น เครื่องแมงกาก
เออเครื่องกูแรง
ขนาดแม่งเครื่องดีแน่เนี่ยยังหลุดเลย
เครื่องกูแรง มึงอย่ามึงทำให้กูหลุดเวลาเข้าเซิร์ฟคนอื่นจะทำให้หลุด
เกี่ยวอะไรวะ
เกี่ยวดิ
มึงเข้าเซิร์ฟใครแล้วมึงหลุดมา
เราต้องเข้าใหม่นะฮะ
ไม่แต่เข้าเซิร์ฟกูเนี่ยมึงหลุดอ่ะ
เนี่ยแม่กูตาย
อ้าวโง่เอง
มึงไปไหนอ่ะ
อยู่ใต้โต๊ะ
อ๋อ
ใต้ดินนั่นแหละ
ชื่อว่ะ มึงเอาของกูมาซะ
กูไม่ให้จนกว่ามึงจะคาบของให้เสร็จ แล้วมอนก็จะมาแล้วด้วย
มึงจะให้กูไหม
เชี่ยแกะแกะแกะ
มึงจะให้กูไหม
แกะ
มึงจะให้กูไหม
กูเห็นมึงค้างอยู่อีกแกเนี่ย วิ่งไปนู่นนะ
กูจ้องมึงมา
กูจะฆ่าแกะ
แต่เวลาจูบแล้วเออ ว้าไปไหน
จะฆ่าไก่กูเหี้ยหมา
ว้า โห มึงไปนู่นเลยเหรอ
เหี้ยหมาหมาหมา ตายถ้ามึง เฮ้ยมีหมาวะแล้วไม่มีกระดูกอ่ะ ต้องเป็นหมาหาหมาไปทำเป็นพันธมิตร เดี๋ยวกูค้าของแป๊บนึง เดี๋ยวเอากล่องให้
แรกเออเนื้อ แหลกอีกแล้ว
เอ้าเหี้ย คุ้ย
เยอะแหละ
หลุดอีกแล้ว
ไป
มึงอะ
โอ้ยไปเล่นมึงแล้ว
มึงเข้าเซิร์ฟใครมันหลุดมึงอะหรือมึงหรือกูคนเดียว
มึงคนเดียวเลย
มึงมันกาก ก็เขาใช้เน็ตเดียวกันก็ต้องหลุดเป็นธรรมดา
แล้วถ้าใช้เน็ตคนละอันอะ
เครื่องมันต่างกันเลยเนาะ รู้ว่าเครื่องใครแรงกว่า
เครื่องใครแรงกว่าละเครื่องกู Oppo อาร์ ไนน์ เอส อาร์เก้า
แต่กูเล่นเกมลื่นกว่า
กูก็เล่นเกมลื่นกว่ามึงไม่ใช่ vivo กูเป็น Oppo อาร์ไนน์
หิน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 
เอสเก้าพัน ดังที่สุดในสามโลกนี้ของจักรวาลเดิน
ไม่มีพาร์ท
เดินไปถึงจักรวาลแล้วคุณพ่อพ่อผมก็รวยแม่ผมก็รวยแม่ผมก็ใช้ Oppo พ่อผมก็ใช้ Oppo ดูดูของฉันฉันก็ใช้ Oppo Oppo กันหมดเลยเห็นไหม
กูว่ามึงพ่อมึงพ่อแม่มึงรวยแต่เขือ
รวยแต่คืออะไรมึงบ้าจนเหรอกูจะไปแช่งมึงให้จนเลยขอฆ่าพาตายมึงบ้าจน
พ่อมึงรวยแต่เขือเหลือแต่ควยอ่ะ มึงน่ะนะไม่แช่งตัวเองชัดๆแช่งคนอื่นเท่ากับแช่งแช่งตัวเองกูนึกไว้ป่ะ
อย่าเถียงกูดิอีเสื้อ
กูไม่เถียง กูแค่พูด
อีดอกทองเนี่ย
มึงว่าไอ้ตุ๊ด
อยากไหมดอกทอง
เฮ้ยทำไมไม่ออกไปข้างนอกไอ้เหี้ย ยอมยอมยอม เอาหีมาหน่อยหินหินหิน
ดูคือการที่มองตาคล้ายกับลมที่ยืนบนตอนที่บนคนที่ว่าภาพที่เห็นกับตาดาแต่ฉันแทบละลายเมื่อว่าเธออยู่ข้างกายใจเราเธอจะชิดสาย
อุ้ย ยะโด โอเคก็ไม่ต้องไปฟังมันมันติงตอง อ้าว หิน หิน
เธอใช่ไหมที่เป็นนางฟ้าในนิยาย
อ๋อนี่ไงกูทำแม่งเป็นดาบเลยเฮียเอ้ย
ก็เธอเป็นดังเจ้าชายโอ้ใช่แค่ดูแลเธออยู่เคียงข้างกาย
โอเคนะแล้วก็จะอ่ะ
จะไม่มีวันไหนที่ห่างไกล
พ่อมึงเหอะ
ห่าง
เบาเบา
ใจ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะร้องเพลง
อะเรายังไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
โอเคมาต่อเลย
เออหัวก็
แม่คนตายร้องเพลง
อ้าวงั้นฟังเพลงนี้ไหมเพลงนี้สนุกนะ
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังกูไม่อยากมึงกูกูไม่อยากได้ยินมึงร้อง อย่างกับร้องอย่างกับคนตายร้องไอ้เหี้ยโด ว้ายเจเดียนทนายเจียน นั่นเจียนน้ำให้ตัวไอ้สัตว์
เราร้องเบาๆ
นั่นเจียนพ่อมึงเหอะไอ้เหี้ยกูทำเป็นสระน้ำก็ได้
ที่ได้เจอเธอดังว่าฉันแทบละลาย
เบาเหรอเนี่ย
เธอจะมามานั้นเธอมาว่าเออ เธอจะมาเธอจะเพื่อฉันเองจะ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 ดูเรื่องเรื่องงานอาจจะเธออาย เอาไว้ก็แม่เป็นอย่างนี้เรารู้ตัวว่าควรจะมีใครสักคนเข้ามาอยู่ในใจฉัน
เหี้ย
ยังไงเราจะได้รู้กันในวันพรุ่งนี้ฉันจะเดินเข้าไปบอกกับเธอ ว่า
มันเบาแล้วไงวะเนี่ย
รักเธอ
กูบอกว่ามันเบาแล้วไง
สุด
โอเคก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับเจอกันพัฒนาบ๊ายบาย